หนาโหดโหดนะสู จะแม่นสาดลงมานะแม่ลงมาหาน้องนะแม่ ลงมาหาอ้ายนะแม่ ลงมา เอาลูกอ่ะ
ลงมานะมีเอ้ยห้องเอามีมีก็ได้
เอาจับมาลูกจับมา อ้ายห้องเอานะจับมาน้องนะ สบายดีพี่น้อง
ตัวได้เกลือจักตัวได้เป็ดนัวอันนี้ก็ได้
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านไก่น้อยจอมแสบหายหงากหงากลงมาพี่น้องเอ้ย แถมโตอุ่มอีกว่าซั่น โตแหมอีกมันใหญ่อุ่มหายหงากหงากลงมา หายอยากเหรียญน้ำ
อ้ายห้องก็บองบ่สนใจอีก
อืม
มังกรห้องเอา
<coughs>
เออเออ
อืมถูยาปลาลุงยังลูก
เอาตัวย่าปลาลุงก่อนพี่พี่พี่นะแม่พี่พี่
กินข้าวโหยเกลือ
พี่
อืม แนวมากบ่ข้าวโหยเกลือนะ ข้าวอย่างอื่นนะบ่กิน เอาข้าวก็แนวกินข้าวหายนะบ่กินผัดข้าวโหยเกลือผัดกิน
สบายดีพี่น้องสุด
ถูยาถูยา
มือนั่นสุดหวาน
อืม
มือแม่มาแต่ปากจอง
อืมอืม
เข้มว่ะสัน บ้านแม่งบ่สุดหวานเข้มว่ะ
ว่าเจ็บใส่เอามึง ไก่ถูยาปลาลุงลูก
อาถุงยาปลาลุงอากาศงามๆลูก
ให้สะอื้อสะอื้นหยั่วได้กับบ่เศร้าให้น้ำเอื้อยไปโรงเรียนอีก
โอ้ยอุ้มมากกระบืนลงแต่แอว
<coughs>
อันนี้มันสิมากินน้ำ
เอื้อยไปโรงเรียนก็ให้น้ำเอื้อยอีก
นี่มันสิมากินน้ำ
ขี้มูกยอกลายมือแล้วว่าซั่น เอายาให้กินกะแขะคือว่าซาตะกี้บ่ได้แขะยานะ
คืนลงไปหอดท้องแล้วก็ยังออกมา
บ่เฮ้ย ซาตะกี้บ่ได้แขะยาบ่แม่นบ่ ฮะ ภาษานี่บ่คือสิแขะอืมโตมอุ่มอยู่ บ่หามหันหน้ามาหาป้าลุงดูบ่หามแขะยาบ่
แกะกะแกะเรียรอ
เออเป็นอะไรคือแขะมาเว้าสู่ฟังดูค่ะ มันเป็นอะไรมันขมบ่ <laughs> ขมนะไส
วิตามินนะเด
ถ้าเฒ่าซิม้คือบ่บ่ได้ขม
แม่บักเทศนั่นชื่อมาเนาะมหามังกรกิน
อืมๆ เอิ้นเฒ่ามากินข้าวไว้ เออพี่กินข้าวเฒ่า อืม กินข้าวเด้อเฒ่าเอ้ยโอ้ยขี้ไก่นี่เกิบนะมีแต่ขี้ไก่ อืม เอีย <laughs> เอียดำเอีย
เอียแล้วกันเห็นขี้ไก่นะเอียหากเอาบลหักมือพุ่น
อืม โอ้ย
อื
กินข้าวเฮยเกลือมึงดูขี้ไก่ในเกลือนี่เอียขี้เดียดได้กู
ม
อย่าบาย ขี้เดียดพะยังสิไปอันขี้เดียดพะยังสิไปจิ้มมันอยู่มึงดูแข้งนะเป็นบาดเบิดเลยนะโอ้ขี้ดินทรายกับขาวตีนมันขับแล้วเกือบคูนี่นะ
ถอดเกือบออก โอ้ยพระเจ้าชื่อหาตั้งแต
อืม่
ตัวอึด
มันขับแล้วนี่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 บาดในแข้งนี่ นี่ อืม อืมมีแต่ตุ่มนี่นี่
อ่า
ผู้ตุ่มในแข้งนะคะนั่น อืมขั้นแขว
หักหักหักมาข้อนะมาข้อวานได้เนี่ย
เฮ็ดกระปึดอยู่ <coughs> พอมึงเอ้ยย่างมาเก็บยอดกระถินแน่ เออนี่เด้นี่นะใกล้ๆนี่ ป่นนั่นแหละเฮ้ย
กันกัน กันมาข้อในนะมาข้อวาน
ป่นปลาดุกพี่น้องพอที่แท็กลงไป ซับเอาสามตัวได้สามตัวเฮามาต้มป่นเช้าเลยเนาะที่เห็นเมื่อวานนี่ ข้อยหากะป่นแล้วโอ้ยหากะมาก้อยนั่งนี่
พาตะลงไปเอาเนาะว่าจะเอาแหยงมาสดนี่
อือป่นแล้วก็มาก้อยนั่งนี่ ไปเก็บอยู่ทางผู้กว่ามันจะงามไม่มีป่นปลาดุกสองตัวพี่น้องยังอีกตัวหนึ่งไว้ป่นมื้อแลงเนาะ
มันกินเยอะลูกเขานะอีนี่เห็นไหม
ป่น ต้มสามตัวเด้ยังตัวหนึ่งพี่น้อง
กินบ่
ไปป่นมื้อแลง
อืม
มื้อนี้เจ๊ดำสิมากินข้าวเช้านำอันผัดเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยไปอีมี่เบิดละติ
ก็กินน้อยเดียวเนาะ
เจ้าก็กินน้ำแน่
ผัดหอมหัวใหญ่หัวหนึ่งแล้วก็หมูตอนน้อยหนึ่งกินกับบักเขือได้นี่
ไปจะไปให้แต่อีมี่กินเถอะ
อันนั้นลูกสาวกินพี่น้องกินข้าวน้อยเดียวไปโรงเรียนเลยเจ๊ดำไหวฮะเอาตู้เย็นอยู่บ้านของนางน่ะออกมาใส่บ่อันเพแล้วกูย้านบ่มีเงินซื้อแทนว่ะ
อ่ะ ไปใส่ใส่ชื่อกับพี่
นางว่านางสิไปงับไผไว้พะยังตู้เย็นป่ะวะอ้าว
ก็อันก็ชื่อเทศใหม่ๆแต่นั้นเนาะพี่น้อง
หันเด้เพิ่นให้ซื้อแทนหน่วยใหม่
ใส่ ใส่ชื่อกาแฟเขาใส่มาเท่าไรปีเลย
บ่เฮ้ยคันสิเสียบตัวนอกนี่ก็ได้แต่ว่าพ้นผ้าได้
ไปวานสองจะวานตาหนึ่งลองวานเบิ่งมันสิออกสัมผัส
เกิดมาบ่เคยหว่าน
มันก็มีแต่ตี
อย่ามาใส่บ่เคยหว่านข้าวจักเทื่อจนเฒ่าดูพี่น้องอาหารโปรด
คัน คันกิน
<laughs> ผักคอ
คันกินหวานเพราะว่าบ่คันกิน
น้ำลายแตกเด้ กินหวานเพราะว่าเค็มอะไปไปไปข้าวกินข้าวมัมมัม
มันก็เขาเป็นจังหวัดเป็น
พอได้แท็กเพิ่นกำลังเมื่อเอากระปุกมาเพิ่มตะกี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยพอได้แท็กนะไปไป
มามา
ดีแท็กเอ้ยบ่อย่าลงมาดำหน้าบ่ดีแท็ก
เอาว้าวอยู่ได้เฮ้ยอันเฮาจะได้โทรศัพท์ใหม่แม่โทรศัพท์เพิ่นมันสิตายเลยเฮาอันยามดำนาคันบ่มีเวียกเฮาสิลงไปดำซอยเพิ่นว่า
มาพี่น้อง
อืม
อ่ะบ่แม่นแผนการจังลงมาบ่
ของโอ้ยของเนี่ยไปไปมากกับหูจักเลย
อืมไปมาเองได้แล้ว
เจ้าข้าวกินบ่
ไปไปข้าวกิน
น้องมอดได้อันหน่อไม้เฮือได้ยังว่ามาส่งให้แม่เมื่อวานในทุ่งบักใหญ่ได้หน่อไม้เฮือได้เฮ็ดวะ
ขอไปยังบาท
ไข่ไก่เด้อหันเด้อ
ขอไปยังบาท
อีเชี่ยวกี้เอื้อยเด้ออีเชี่ยวกี้เอื้อยเด้อมักจะได้แจยุ่งนะ
ว่ามันนุ่งเขาอยู่เดี๋ยวมันงอดก็คือเคฟเจ้
ขันยาข้าวเจ้า
สบายดีพี่น้องกินข้าวเจ้าไปมากันกินกระปุ่นโอ
เอาไปผู้ให้ที่ขาวนะเอาไป
้ มามาเบิดละเขาให้เกลือน่ะ
โอ้ยสั่งเด้
บ่ไปบ่ไป
หาหาหายังก็เห็นยังก็
สวัสดีพี่น้อง
มัน
แมวบ่
หมด
เพลงมันเหรอ
นี่นะอีมี่นี่นะ
เอาขึ้นลังตู้เย็นไว้เลยท่านบอกเอาขึ้นลังตู้เย็นไว้นะมาให้เลย
โอ้ยหมดไปหมดเมน
เจ้าใส่ลายบ่จักหน้ามันน่ะ
น้ำยัง
หนึ่งเขานี่
เป็นหยัง
ซื้อ
ก็บ่ได้ใส่ร้ายได้หน่อย
มันมันแลมลงแล้วมันมันจะ
หวดแหลมแล้วมันพุ่งน้ำ
ชื่อใหม่หัว
เดี๋ยวขอจะซื้อใหม่ให้เป็นปักสองซะก่อน แซ่บๆพี่น้องเอ้ยกระป่นปลาเนาะ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา
ลุงหลายพันออกได้นะ
กันว่าสิกินแกงเห็ดปวกก็บ่ได้ยอมแล้วพี่น้อง
ออกจากตาจะเป็นวินยังบ่ได้ เด้น่ะสี่ห้าดอกในตู้เย็นน่ะได้มาเฮ้ยกูละว่า
มันคือบ่ต้มใส่ก็ป่นสั่ง บ่หือปะ
มันสิเป็นหยัง
เอาไปยังไงนะ หืม อย่าคือ
หายสะอื้อสะอื้อโอ้ยหนาหิม
น่ะเอามามาสามสิบกิน
เสียดายนะเฮ้ยประกาศเหรียญเฮียงก็โลสิบห้าเออ
แม่
โลเศร้าพัน
แม่ถามว่านุ่ง
เข้าไป
เอาอยู่เฮ้ย
แม่ถามว่านุ่งเสือพม่าก็เจ๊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 
ยกมาให้ดูข่าว
ลูกเขาเนี่ย
สิกินข้าวเหนียวก่อนถึงกินข้าวเจ้า
นะจ๊ะ บ่นะจ๊ะเสืออีร้อยน่ะ เสืออีร้อยน่ะ
เอาโลเสือมาคืนเอื้อยอยู่บ่บ่ว่าเนี่ยว่าใส่เสือเอื้อยคืนพี่น้อง
ว่าในชาติกะ
อืม
ว่าในชาติ
มันหายบ่ทนเลยจักโตเนี่ย
ต้อง
อืม
นั่นตัวหนึ่งไว้ป่นมือแรง
มันหายยังมันจะไปชน
ไก่อัน
สนใจไผบ่
ยอมกินยังมาเฮ้ย
สามโต
ยังมา
ปลาดุกสามโตพี่น้อง
โอ้ยไปปอดอีมี่เลย บ่มีแนวกินบ่กินเด้ออีมี่มันบ่กินข้าวกับเกลือลูกเอ้ย
คอยว่ามันสิมาอะไรได้ผลเนาะ
บ้านเนี่ยปอกแปกปอกแปก
เขาป้าบริจูบแล้ว มันจะตกน้ำผล
อืมอุ้ยเธอยังอ่อนๆอยู่
วันที่สามสิบเอ็ด
เผาแล้วยังอ่อนอยู่
ที่อืม
อืม
อ่าข้างหัวปลาแดกนะว่าว่า วันที่สามสิบกับวันที่หนึ่งฝนสิมา
อืม
อืม ปอกดำขึ้นทั้งผ้าพี่น้อง
ของลุงเลี้ยงมันยาวเลย
เราได้ดำก่อนหมดเลย
หมาของบอกนี่หมักมุ่นอยู่แล้ว
อืม
เบิดแล้วเขาเพื่อเกินแล้วเขาปัง
ของมอซันเนาะ พอดำแล้ว
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่เขาเฮ้ยเกลือน่ะ
จุ่มห้าตกแต่ว่าปีกับ
โอ้ยตกตัวปี
มันเกี่ยวกับ
คนมาโต๊ะไผ่มา
พ้นเนาะ
มันมีแต่จูบหน้าแต่มันก็เต็มที่ตัวหน้าที่เลย
อืม
เต็มที่ตัวหน้าจูบนี่ที่
อืม
ลงไปได้ก็เงินลงไปได้ก็เงิน
อืม
โอ้
แถมน้ำมันผัดแพงๆเลย
อืม แต่เก่าชื่อน้ำมันมันชาติสี่แสนนี่กระตุกบักใหญ่เต็ม
เมื่อตอนนั้นแหละขึ้น ขึ้นมาเจ้าอะ
เอาเอาลูกเอาเอา
คำใหญ่ๆตาสวด
โมโน่โบนี่นะเอา สีโน่สีนี่ไปใช้กระไดกลมปอง
เพราะว่าสิ เพราะว่าที่ตั้งมาผิดใจ
ว้า
โอ้ยอีหยังของกู
ลงแต่เป่าให้แน่ลงแต่ขนองน้อยหนึ่ง
เพียง เพียงเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
ตาคือบ่เบิ่ง
มึงบ่มีตาบ่ไก่
มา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 แม่เป่าไปตีมันโหลดปองนะ
เป็นอะไรคือบ่มีตาแท้
ไปตีมัน
ตีตาตัวเองน่ะเป็นยังไง
ตีมัน
ฮึบ
เออ
ฮึบ
ปองยัง
ตีตาตัวเองนำมันบ่เห็นน่ะ
ปองยังบ่เห็ดกับคน
กัดลูกกัด อืม
ไปเบิ่งจักให้แม่เฮ้ย
อืมที่ลงตาราง
เบิ่งจักเออ
ซองลูกซองอืม
นี่จัก
อืม
ได้ยิน
เห็นบ่
น่ะน่ะ
อยู่บ่
เห็นอยู่ อืม
ไปปิดไป
มันดังอยู่บ่ อืม
ไปปิดเด้อน้ำมันหมดแล้ว หมดไปเช้า
จะใส่เต็มถังบ่
อืม นั่งแล้ว
ซื้อมาหา ลูก หาฮิตเลย
อืม
แสนห้าสิบพัน
ไปไปซื้ออีก
อือฮึ อืม
อาจารย์แปลงนะ มันไปประกาศ
อืม แพงกระแทง
สีเกลือแมว
น้ำมันรถไทยสองตุกน้ำมันรถเจ้าตุก สามแสนสี่แสน
อืม
นี่เป็นสองพัน
ชอบ
น้ำมันรถไทย อาจารย์แปลง
มันต้องเปลืองหัวไทยใช่ ผมเจ้า
อืม มันบางเปลืองเลยแม่นบ่
ต้องคอยนะใช่ทุกเดียวกัน ทั้งไทยทั้งกะทั้ง ทุกกะ
ทำแล้วมันไม่กินก็เอ็ดพัน มาหามาแล้ว
นะครับ
ลมปอง เดี๋ยวลงแน่ตาหนึ่งตีนน่ะ
น้ำประบุ่มมันชอบแปดจะบอก ไม่เจ้าหา
อย่าง อย่าง
มันหลุดท้าย
ทำมันรสชาติมาชอบแป๊ด แต่มันรสชาติบ่หูเด้อ
ฟัง อยู่หอดตามทิพย์เนาะ
หาเทิงน่ะท่าน เริ่มกวนหัวเสือน่ะหาทิพย์ สามจุดหนึ่ง
อืม
พ่อกับแม่ไปใช่ก็
ตกกะ
จุดหนังจุดก้า
เขาก็ทุกกล้าที่ไหน
แล้วโฉเขาเดี๋ยวจุดหนึ่งแล้วโฉเขาแล้วอุ้มลงมาก็หายมาน้ำทาง
เฮ้ยเฮ้ย
แต่เก่าเนาะ
เอากะมือเดียวกันพี่น้อง
เฮ้ย
แต่เก่าหายนะอุ้มมานะเช้า
เฮ้ยเฮ้ย ไปไล่ไกลเฮ้ยนะ
บัดดำหน้าเนี่ยไพ่บ่เห็นไพ่ได้นี่นะ
ลุก
อืม
ลุกลุก
อันนี้นะบ่เศร้า หายอย่างเดียว
ขอบใจเด้อ
มามังกรห้องใส่กับบ่สน เขาพูดเรื่องเอาเปลือยแต่ผักหวยนะ
ตัวเพื่อตัวไหน
เอาเปลือยเขาตัดกระดุดนั่นเด้
พาหวยมึงนะ
พาว่างกุโพพากุโพเข้ามาเด้
เอออืมคุดแหละ
โอ้ย เจ้าว่าอันสาวหน้า
เห็นบ่
เขาได้บ่อยู่บ่
ได้เลย อืม
พูดเอา
อืม มันก็สิแบบน้อย
อืม มันจะไปคูเจ้ากะโหลกกะโหลอยู่ไผ่ก็เยื่องอยู่
พวกเงี้ยงพวกเงี้ยง เอามา
บัดฟังนี่เลยเหรอ
พังนี่แล้วก็เปื่อยแต่พังนี่แหละ
กกเปื่อยหน้าเหล่าดี
อืม
มันเหลว คันมันไม่นะมันบ่ทันเขาดอกให้ปวกนะเลย
มันเฮ็ดปวกออกหวยบ่หลายเขาว่าเขาผู้หาโคกนะ
อืม บ้านนี้พัน ให้ปวกพอออกมาได้บ้านนี้ผู้เงี้ยงก็เงี้ยงอยู่เลย
อืม
เอา
ผู้เยื่อง
ถ้ามันออก
สิบ่ทันเขาบ่
ผู้เยื่องก็เยื่องอยู่เบิดคืนขี่ตะเว้นขึ้นยังเห็นโคมอยู่
อืม
แสงหุ่นหุ่นอยู่ ผ่าแจงเนื้อลูกมา
ขโมยย่างลงไปเบิ่งหายไปเยื่องดึกเลี้ยงดื่น เยื่องจนแจ้ง เยื่องเอายังเหรอ
อ๋อโคกเขาอ่ะ
เอาแล้วโคก
อืมอ๋อโคกเขาอ่ะเขาผูไป มาน้องเป็นโน่ ขึ้นลูกอีโลเขาอีกุ้งนะเข้าไปนะ
กินข้าวเหนียวสองคำๆพี่น้องเอ้ย
กินแล้ว
แซ่บๆพอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี
เขาว่าเฮ็ดออกโคกเขาอ่ะ
จอมแสบ
ลงปองลงปอง
ไปหาคนเอียงของคุณ
มามา